ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคน นี่ยายก็จะเอา โอ้ไม่ พอดีอีกสักหน่อยก็เอาออก เอานี่ไปแช่พร้อมเดินเนี่ย แช่ตู้ โอ้อยากเอาตูมมันนี่ไปให้ยาน้อยดิ
ก็เอาไปเลยเหรอ
เออเนาะ ไม่ความ
เราเยอะโมเขาถูกมาถึง
นี่ อย่าเอาตูมไปให้ยาน้อย เซฟอยู่ไหน อืม ยายเซฟอยู่จะเอาไปให้ ยาน้อยหมกข้าว มันมีอยู่อีกลูกหนึ่ง ลูกนั้นก็ช่างมันเถอะเอาลูกนี้ไป ดีกว่า นี่ยาน้อยเดินมา ไปจะบอกว่าไอ้ดาวไปแล้วบ่ ยาน้อยไอ้ดาวไปแล้วบ่ โอ้มันกำลังมา
ก็ลองจะได้ของมันนี่
เฮ้ยนี่ค่อยเอามักตูมมาให้เจ้านี่ มองเข้าเด้อ
เออ
เดี๋ยว มาตูม
เอาเอาที่ดู
เดี๋ยวค่อยเชียร์ไปปะไว้นะเฮือนะเจ้าสิถือไปนำบ่
เม
<laughs> แน่ ค่อยกินเบิ้งอยู่เมื่อวานนี่มันหวานอยู่ได้ เอาอันนี้มาให้เจ้าฝาก ฝากของ แกงลอย อันนี้นะเอามาให้ยาน้อยกินกับข้าว เน่มักตูม
ค่อยก็ได้หนึ่งดอกกระเจียวแม่บุกเซนกับ
ว่ากำลังมาเอาคลิปไปแล้ว อ่า มันบ่มีถุงอันนั้นแม่เป็นรูดผัด ลืมเอาถุงอันนั้น เออใช่ค่ะ โอเค ไป นี่คนลงวัดนี่ มักอันนะ มักตูมมามาให้แม่เขาอะ
เออจะไปเก็บที่เลย
อยู่ในโรงเรียนเดี๋ยวจะไปเบิ้งอีกอยู่มื้อนี้ แซ่บอยู่ได้แดงเอ้ย จ๊ะเอ๋ อาเล่นคนเดียวก็เป็นวะ ฮะ เล่นคนเดียวก็เป็นเนาะ ยิ้มเชีย <laughs> ยิ้มเชโอแกนนี่ โอแกนผูป้าแดงอยู่ผูผู ผูป้าแดง เรียกดิ
มันโกกผักหวานแล้วพูน เออ
มาอยู่อยู่อันอ่างกบบ่
นี่เด้มันมีระเหิด
ไม้แดงหับไปเก็บอยู่บนผักหวานอ่างกบนะ มันไฟไหม้มองใดเดี๋ยวนี้จากใส่ไปใส่เดี๋ยวนี้
ไฟไหม้เบิดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันโป่งหมดแล้วไปหาก็ได้บ่แพ้ละไปร้องอันแถวเบมันน่ะ
เออ เอ๊ะชวนอียุยไปอยู่สักมือหนึ่ง
เออไปแล้วแม่
บอสอันเทวเทวใกล้ๆนี่ไฟบ่ไหม้ไปเบิ่งแล้ว
ไม่แล้วเมื่อวานนี้บักเปลือมันไปหาดอกกระเจียวลงมาไฟบึ้มๆมันน้ำหลัง
โอ้ย
บักงิ้ว มันยังมาเมื่อวาน
จากจากอัน จากอันนั้นไหม จากห้วยปุ้งนะบอกขึ้นไปอันภู
เออแถวว่าปุ้งแล้วก็ ไม่อยู่ดอก
บอแถวเลาะเลาะห้วยปุ้งนะไหมขึ้นไป
เออ
ภูกระโลนนะแถวห้วยปุ้งใกล้จะถึงห้วยปุ้งแล้วแถวพระลาน มองโนนสีแดงนะมันไหม้เบิ่ละบอก
แถวนี้มันใหม่
มีไม้กันไปเบิ่งมือหันนะ
ไม่แล้วคำโง่กินแล้วมันเฮ
เออบ่นั่นนี่ของอาคอยนะมันบ่ไหม้ดอก เนาะ ออกจากอัน ส่วนอาคอยนะไปพุ่นนะกันเบิ่งก็บ่ได้ไหม้
ขาโหดปุ้งไปพูดจะไม่เบิดไปหาละมันโป้งแล้วทั้ง เบไม้เบไปเลยแล้วมันโอ้แล้วเดี๋ยวนี้นะ
โอ้จนอันนั้นน่ะ
เออผักหวานก็ระบอกเพชร ไอ้ไหวไว้อยู่เด้มื้อนั้น ไปหาโลดผักหวานมันเบน้อยมันน่ะบอกแพ้
อืม
เดี๋ยวเบมันนะ
เดี๋ยวชวนอียุยไปอียุยก็ยัง อีนั้นมันไข่ไหม
ค่อยหื้นหาแถวนี้ดอกกระเจียวเมื่อวานนี้ก็ยังได้นะก็กะขี้การเก็บเอาเบแถวเบน้อยน่ะ
แถวอัน
หมูเสาดิ
แถวอันพี่จางวะโลนโลนนี่ไหม
ลูกกระโลน
นี่อันนี้ยังวะ ที่มองหาไปเก็บเห็ดดุดุนะ
พวกกวางนี่บ่
เออ ไพ่บ่ไหม
เออแถวนี้นะมันไฟไหม้หาเทิงมันไปนะไหม้อยู่ ไปหาเก็บก็พอได้อยู่ดอก แต่ว่าดอกกระเจียวจะมันมีโอ้ได้ทางนั้นน่ะ
ไพ่มีไหมมันมีอ้อเด้อดอกกระเจียว
แถวพี่เจ้าอย่าหานะ น้องผู้สาวทั้งพี่
มองไพ่ไหม้พี่มันบอก ธรรมดานะแถวแถวมองอันให้อัน พ่อ ให้ตาวาตาวางนะใกล้ๆลงมาหานะคำไพ่ไหม้แล้วบ่แพ้ ไพ่บ่ไหม้กันไปเบิ่งมือหานะ
แถวคอกโง่นะมันไฟไม่ไหม้โง่กิน โง่ กินแล้วมันก็ลุ้นอยู่แถวที่ดินนะ
เฮ้ยโอแกนโอแกนเก็บเก็บเก็บ พอพอพอเท้าเก็บผักหวานไปให้ง่วงกินบอกคือใช่คู่ใหญ่แท้ ฮะ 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 บ่ ใช่คู่
มาเก็บแล้วบอกแม่มันนะ
มันสิเก็บอยู่มันจะให้ มันจะให้ตายอยู่ มันก็บอกให้ค่อยเก็บกินอยู่ได้แม่บักแอมก็ได้ฮะค่อยก็ โอ้ยค่อยเลยแล้วขึ้นได้เด้ แข้งสั้นอยู่ อ่ะ อย่าไปพูดแล้วอย่าดับอย่าไปเอาคลิปในป่าพูดแล้วมันช่างคัก เก็บเรียบเบิ้งได้สักอันแล้ว โอ้ยลอยดิ บงแล้วเอาช่องมือพูดแม่ ผู้ช่วยนี่ก็ได้ โอ้ โอ้นี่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 มดแดง มดแดง เนี่ยมดแดง เมื่อกินข้าวกับเพอวะ โอแกน นี่มดแดงเห็นไหม เห็นปะ เห็นปะ
มาชมเหมือนกัน
ฮะ มดชม มดชม แล้วเรามาปลูกมันนะ โอ้ คือบ่อเท้ามาชุบแอะ คือบ่อเท้ากุนนกแอ่นมาชุบแน่
โอ้ยหมอมี
เจ้าบุตึงน้ำไว้เฮ้ย ตึงนะแม่
ครับเด็กหน่วย
อืมตึงโลด บ่แพ้อันกินหอยมาปูปลา เจ้าเจียไปแกงเพื่อพัดใช้ไข่เชฟได้ อีหลี ผักหวานเนี่ยเจ้าเคยพัดบ่ พัดใช้ไข่นะ เชฟเด้อ ลองดู โอเคมาเก็บผักหวานเร็ว มาเร็ว เก็บผักหวานเร็วๆรถชิเลอ ฮะ โอ้ยืมบ่ถึงมดแดง ไปเบิ่งเขา ผู้ แพะผักหวาน จนแก่แล้ว มันไปแล้วมั้ง มันออกลูกก่อน ต้องเฮ็ดอันนั้นทางนี้นะ เต็มต้นก็แก่แล้ว โอเคค่ะขอจบแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ตะไคร้ให้ยายด้วยค่ะขอบคุณ